สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเลชั่นนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับแรงกระตุ้นในการไล่ล่า ชูเอา เฟลิกซ์ กองหน้าแอตเลติโกมาดริดมาเสริมทัพ สตาร์ชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบสอง ปี ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ข้อตกลงไม่เกิดขึ้นจริงสำหรับชูเอา เฟลิกซ์ อย่างไรก็ตามเขาได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนเพียง เจ็ด นัด จากทั้งหมด สิบสี่ นัด ในทุกรายการในฤดูกาลนี้ มันทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเฟลิกซ์กับความสัมพันธ์ของเขากับแอตเลติโกมาดริดและดิโอโก ซิเมโอเน่ ผู้จัดการทีมแอตเลติโกมาดริด ตามที่ผู้เชี่ยวชาญในการซื้อขายนักเตะอย่าง Fabrizio Romano ตัวแทนของผู้เล่น Jorge Mendes กำลังมองหาเส้นทางออกจากสโมสรในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ชูเอา เฟลิกซ์ แต่แอตเลติโกมาดริดมีความกระตือรือร้นที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงโดยปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งที่น้อยกว่าค่าฉีกสัญญาของเขา ซึ่งมีมูลค่า สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ ความจริงแล้วก็คือฝั่งของแอตเลติโกมาดริดพวกเขายืนยันว่าชูเอา เฟลิกซ์ไม่ได้มีไว้ขาย และเป็นผู้เล่นคนสำคัญของแอตเลติโกมาดริด พวกเขาต้องการค่าฉีกสัญญาในสัญญาของเขาซึ่งมีมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ราวๆ สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ เพราะเขาไม่มีความตั้งใจที่จะเจรจา แต่ความจริงในด้านของผู้เล่นกับตัวแทน Jorge Mendes พวกเขากำลังพยายามและสำรวจตลาดเพื่อค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับเฟลิกซ์มาจากเบนฟิก้าในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ เขายังไม่ถึงกับราคามหาศาลที่ยักษ์ใหญ่ชาวสเปนจ่ายไป โดยทำไป ยี่สิบเก้า ประตูกับ สิบแปด แอสซิสต์ ในการลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัด และแอตเลติโกมาดริดอาจเต็มใจที่จะลดการขาดทุน แม้ว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์จะมีแนวโน้มมากกว่าในเดือนมกราคมก็ตาม และมีรายงานว่าเมื่อต้นสัปดาห์นี้ ชูเอา เฟลิกซ์หมดความอดทนกับซิเมโอเน่ นายใหญ่ของแอตเลติโกมาดริด เขาได้ลงเล่นน้อยกว่า สามสิบ นาทีจาก สี่ นัดล่าสุด จึงทำให้ชูเอา เฟลิกซ์ไม่พอใจกับสิ่งนี้สำหรับผู้จัดการทีมของแอตเลติโกมาดริดที่ทำกับเขา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ